สำบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ มานี่พบพ่อส่องบ่าวคำไว้พี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องโอ้มื้อนี้เป็นเดือนที่ เดือนแรก ของอันเออมือมือแรกของเดือนนี้เนาะที่ว่าฝนตกทุกคน บรรยากาศอยู่เฮือนคำไว้เองตอนนี้ เฮียงอันนี้ โอ้บักม่วง เฮือนครัวก็ใกล้สิสำเร็จแล้วเด้อทุกคน นี่ห้องน้ำห้องในก็ สะอาดกว่าเก่าแล้วน้อยหนึงเนาะ <laughs> ยังแต่เฮาบ่ทันได้ปู อ่า ปูกะโหลเนาะทุกคนเนาะปูกระเบื้องภาษาไทยว่าปูกระเบื้อง นี่ยายสลีเพิ่นกำลังเฮ็ดอาหารการกินให้อ่า
การกินเห็ดชมเลย
เฮ็ดแจ่วบ่นี่
เออ
โอ้สบายดียาย
แป๊บนึง สบายดีฝนตก
เออใครตู้ออกก็มันอัน มันอันนั้นหลายมันมืดหลาย ยายสลีเฮ็ดแจ่วกินกับบักม่วงได้นี่ โอ้ อ่าที่โถแจ่ว
ต้องตัน
เต้นเบิ่งอันนั้นแอลเทเด้งเนาะ
บ่เป็น
เป็นกระนุ่งทรงจังซี่เต้นแอลเทเด้ง อีเตี้ยมันยังเป็น
แยกใหม่ก็
เบิ่งเด้อยายสิริแล้วใส่น้ำตาลหนึ่ง
พอแล้ว
พอ โอ้ แกงหน่อไม้
ใส่ไปเฮ็ดอะไรไหม
โอ้ สมพัก โอ้เพื่อนแม่เฮาเฮ็ดอาหาร เงินเฮายังบ่ทันแล้วเด้อทุกคน โอ้ จีหนัง พ้นพระป่ะเนี่ย พระ
ใช่เนาะ
ไหนใครตัวนี้ตี ใครตัวนี้ก็พระอีก
อ่ะไปดีก็สิไปเลย
เอาไอ้ควันมันออกเลย พระสมบัติพระตัวนี้บ่ได้พระ นี่แหละทุกคนเนาะ ฝนตกแห้งมาพี่ นี่ก็ลานซาวเฮาฮะ บ่นอนอันนี้เออบ่ได้อัดประตูบ่จัก โอ้ยย่อยอยู่นี่แม่ เปียกหมดแล้ว โอ้ย เอาอันนั้นเอากระซ่ามาเนี่ยน้องอันนี้แมว เปียกหมดแล้วนี่ เอามากระซ่ามา โอ้ย ตัวนี้ไปตากก่อน โอ้ฝนหัวทุกคนเลย
คือบัวนั่นแหละ
บ่ได้มาทานแล้วนี่
กูก็คุณเนี่ย
โอ้หัวแห้งอะไร
มันหัว
มันซึมออกทางอันนี้เลย
โอ้น้ำไหลหลัง
ฝนตกมือแรกหัวจำ
มันไหลเอ้ยตัว มันหัวจะได้มา มันเป็นน้ำค้านะแท้มันหัวมันชุ่ม
เอาน้ำมาอีกอันหนึ่งแมว เอากระซ้ำใหญ่แล้วนะนี่กระซ้ำแดงๆนี่ เพื่อนหัวแล้ว ห้องนอนคนงานเนาะห้องงานห้องนอน โอ้ ฝนตกทุกคนเอ้ย เอาแพ้ขาดที่ใหญ่ครับไปเช็ดใหญ่ ด้าด้า ซื้อให้อ้ายนี่ ซื้อ เอาเสื้อเขาออกไง
จับ ไปนะพอมันที่ได้มานี่ จับเด้ออย่าให้มันเสียเด้อ
บ่บ่ฮอดเอาฮอดแต่หันแหละ
ก่อนตัววัดบัดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งห้องข่อยก่อน นี่สายไฟไฟ
ตาไม่ไหน
ห้องเฮานี่ก็หัวเลยทุกคน มันหัวนี่นี่หัวอีหลีเห็นบ่ หัวอีหลีย้องไปเอาไป โอ้นี่ก็หัวอีกนี่ ตายสมาหัวลายแท้ โอ้ย เปียกแล้วนี่ฮะ เขาเฮ็ดบ่ได้มาตรฐานเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดพอแต่แล้วมือแล้วเนี่ยนี่ ห้องคำไว้นี่ตอนคำไว้อยู่กับหัวตอนฝนตก สองบอลนี่ยอง เออบอลนั่นแหละ เออครับบอลนี่นี่นี่ มอบให้ร้านสาวเลยเนาะห้องนี้มอบให้ร้านสาวเลย ร้านสาวก็เฮ็ดหกลายบ่ได้เรื่อง
มาเล็กจะมาเอาคือ
เอาคืน เอาคืนจะได้เขาบ่ได้อยู่เลย
จะอยู่ทางที่จะออกมาจะว่าจะทิ้งให้ลูกจะมันจะหนีมันสิยาก็พอ
มอบให้แล้วมอบให้แล้วเอาโลด ดุได้เด้อ โอ้ โคตรแห้งเลย โอ้ อาดิโต เอ็ดเบาะรถเปียกหมดเลย โอ้ บ่ได้บ่ได้แห้งหลายทุกคน อ้อมออกแล้วจะหน่อย กินยังนี่เว้ย กินยังนี่
งอย เด้อพี่น้อง
ปลา
<laughs> ฝนตก
โอ้อันนี้ก็กินเป็นเนาะ
เอาพ่อว่าทางสัน
เอาละ
ไป ไปเอาไปใช้หน้าบ้าน
อืม
ใช่
หน้าบ้านนั่งบ่ได้แล้วมันเปียกเบิด มันพระเขามาเบิดเลย โอ้เปียกเบิดแล้ว มาเด้อกินข้าว แกงหน่อไม้ จีหนังสนันผ้าโอ้ ถ้ากินซ่านี่ถือว่าหยาบได้นี่
เขาอยู่ข้างหน้าแล้วเขาขายอยู่แล้ว
เขากินอยู่พุ่น
เขากินอยู่คุณจะบอก เขาเดี๋ยวไปส่งเขา เอาไปส่งเขา
กินแล้วพุ่นแล้วจังไปเนาะ อ๋อบ่เป็นหยังถ่ายวิดีโอซื่อๆบ่เป็นหยัง
ได้ไม่ส่งเขา เจ้านะ
ผมพัก
เจ้านี่แหละ ไอ้ไปส่งแกส่ง
ฝนตกนี่ไว้เป็นไปขี่รถใหญ่นะไป
ใช่แล้ว
อืม พอแล้วเว้ยเจ็บท้องเอาเว้ย โอ้ยแมวเห็นยังแมว ฮะ
ที่เขากินเยอะ
กินข้าวเห็นยังอ่ะ
ที่เขามือตา
บาย จะเอายังทาเกลือ โอ้เพิ่นกินข้าวทาเกลือ อ่าน้ำมาหีมาใส่
มันดำ
มันดำ
นี่ของนี่
ไปกินข้าวไปไปไป ไปทุกคนไปกินข้าว อันนี้มัน หอยต้มหอย
เออเนี่ยคือ
สดเลยป่ะนี่
เอาหนักดีไป นั่งก็ได้นะ
ไปไปใช้
นี่เนาะทุกคนเนาะ <coughs> เข้าไปก็ตัดภาพมาที่อยู่สวนเลยเนาะทุกคนเนาะมาปลูกมันพี่น้องเลย นี่ ปลูกฝนตกเนาะพอดีถือ มือปลูกกับมือฝนตกเนาะตอนนี้ก็ฝนก็หยุดแล้วพี่น้องเอ้ย ตกวันนี้เนาะเข้าไปก็มาต่อคลิปใส่ อ่ามือนี่เลยทุกคน ปลูก ใส่เสือกปลูกเนาะมันก็สิซื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาใส่เสือก ยางเพียกว่าซั่นซะคันว่าบ่ยางเพียกนี่มันสิไหวเนาะ เฮา ยางเพียก มันซ่าทุกคนปลูก พอดีฝนตกเมื่อวานนี้เนาะเอามาออกมาปลูกอีกมื้อนี้ก็ พอดีถึกสวงเนาะทุกคนเนาะสิว่าแล้วก็ ฝนตกปึ๊บปลูกปั๊บ ให้เที่ยวมาเก็บมันนั่นแหละเนาะ ให้เที่ยวมาเก็บมันกับยายนั่นแหละทุกคนเนี่ย ปลูกรัดกันเนาะเบื้องนั้นก็ปลูก เบื้องนั้นก็ปลูกมาใส่เบื้องนี้เบื้องนี้ก็ปลูกไปใส่เบื้องนั้นเนาะ จังสิไหวเนาะ ก็ใกล้จะครึ่งเลยเนาะยังเบื้องนั้นน้อยหนึงโอ้ยเมื่อยหลายทุกคนอยู่ไร่อยู่นา จะได้ สายเลาะได้นี่ ไปบ่กินขนมหั่น
ไป
ไปย่างไปเขาสิพาย่างไปเจ้าคือบ่กล้าย่างไปเจ้าย่างฮอดไสบ่นึง
ข้อยย่างจะไหนหอดพุ่น
บ่
อืม
อันนี้แม่นสายเลาะเนาะร้านสายสายเลาะ แม่นบ่เขาตั้งชื่อให้เจ้าสายเลาะเด้อ เจ้าย่างดุหลาย ไปเนาะทุกคนเนาะสิพาเพิ่นย่างไป หานขนมเนาะ ที่หาดแม่เฮาแหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละไป ทางเข้าโรงเรียนเนาะหาดเฮาก็ติด หานขนม หมอก็ ย่างเลาะไปเลาะมาอยู่เนาะ บ่กล้าไป แม่นบ่ย่างไวติ โรงเรียนก็มีเงียบเนาะเพราะว่านักเรียนเข้าห้อง สายเลาะได้นี่ ย่างเลาะไปเลาะมาตากแดดเบิดมื้อก็ได้หมอนี่ ทางเข้าโรงเรียนแล้วโรงเรียนมัธยม อ่าสมบูรณ์วังเปื่อยเมืองละงามแขกสวรรค์สนับสนุนโดยบริษัท ไดริกิแห่งญี่ปุ่นเออบริษัทญี่ปุ่นนะทุกคนไปย่าง อาจารย์อาจารย์ อาจารย์รักเมื่อแล้ว <laughs> อาจารย์รักเมื่อแล้ว นี่บนคอกรถนี่ เขามาเรื่อยๆอยู่เนาะตอนนี้ มาเก็บประกอบ หมอนี่นี่ อยากกินขนมนี่หมอนี่นี่เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ของคำ อยากกินขนมแหละบ่กล้ามานี่หมอนี่นี่ พู้น ยายเฮ็ดกินอยู่พุ่นเนาะ เฮ็ดอาหารการกิน ย่างเลาะอยู่ หอดหานเลย ได้สิมีเงินซื้อขนมบัด
ลูกกำผังพ่อยนะคะสีเกิดใส่
อ่ะเอาเอาขนมหยังขนมนี่บ่ น้ำเป๊ปซี่ โอ้ปุกกี้ปุกกี้กำลังมาได้นี่
มาถึงมา
ฮะ
มาถึงมา มันบอกเห็นมา
สาวเผาหาน
เห็นน้องกินนะ
จะเสียขนมหยังขนมนี่บ่ สายเลาะได้นี่ตั้งชื่อใหม่ชื่อสายเลาะ ขนมหยังสิเอาเอาน้ำบ่เป๊ปซี่บ่ ต้มมัน
แกง
แกงไก่เนาะให้คนงานทุกคน
เห็นสลอย
ว่าคนงานเฮ็ดต้องเฮ็ดอาหารการกินให้เขาเนาะ เฮาก็สิกินข้าวได้นี่หิวข้าวคือกันแต่เช้าบ่
อะไรฉีดฉีด
บ่ทันกิน
ไปโหลด จะเอาตัวไหนล่ะมานะ
พู้นเหือหย่อยเหือยัง
โอ้เฮียเฮียแตกแตกแตก
เหือหย่อยเหือยัง ลูกบ่มีแม่แล้วนี่ไหน เนาะ มีแต่พ่อแม่นี่ปะ
เอาใส่
น้ำกะเฮีย
เธอจะได้ดิถือซอยใบเบิ้ง
เอาฮะเอาเอากดมัน
โยกดมันเบิ้ง ถือซอยใบเลย
เอากดมัน
นี่ตีซอยเรานี่
เอา
โอ้ย
น้ำทงเดียวได้นี่สี่คน สี่คนน้ำทงเดียว อ่ะดูดบัด
อ๋อ
มีแห้งยาวเลยได้นี่ดูดเข้าไปนี่ มีพลังยางเลาะอีก
มันยังหลอกว่าเด้อ
ดูด โจ้ ยางมาจอบอยู่นี่บกล้ามานี่ยางมาจอบมันกกใหม่อันนี้
มันยังมาบ่
อืมข่อยบอกว่ายางไปผุนไป ยางไปหาดไป พาเอื่อยไปผัด บกล้ามานะมาว่ายางจอบจอบจอบมาแล้วก็เมื่อคืน
จอบจอบมาหมออยากกินไหมน้องหมอหอนหมอ
โอ้ยเมื่อยหลายทุกคนเลย ฝนตกเมื่อวานนี้ก็ออกมาปลูกมื้อนี้เนาะ จะนอนยางไป ปลูกซอยเขาก่อนเนาะ บ่ทันได้กินข้าวเช้ามากินข้าวก่อนเมื่อยหลาย แต่เช้าบนแลนไปแลนมาอยู่ เฮ็ดไร่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ทุกคน ยามปลูกก็ยากอีกยามเสียหญ้ายามกลอีก
มื้อเราอยู่จะก็ไปน้ำมี
ฮะ
มื้อเขาเราอยู่ไปน้ำมีจ้ะ
ไปนำอีกเมื่อ อยากหลายเนาะลงคลิปก็บ่ปกติเนาะ จอกเท่าไดนี่
สามพัน
สามพัน อืม
เฮ้ย เอาหน้าย่อให้ข่อยใส่ไง
หืม
ย่อ ย่อแล้วก็ซีย่อใส่เอาใส่
ปุกกี้เป็นแม่ค้าประจำวัดเนาะทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อต้องได้มา
มือมือ
บางมื้อ
เงินก็บ่มีปกติ
ขี้คร้านก็บ่ได้มาได้แล้วบ่โทรศัพท์
มือนี้ได้
โทรศัพท์ไผมาใส่
โทรศัพท์อีลิง
โอ้โทรศัพท์ร้านมาใส่
ใส่คนสารเนาะ ของข่อยก็ตายคือกันมันเป็นของเก่า
มีแต่พวกโทรศัพท์ใต้ อันแล้วบอกบ่ซื้อของแท้เห็นบ่ไปซื้อของก๊อปนั่นแหละ พยายามมันเนาะแต่ว่าเป็นบทเรียน บอกแล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อฮะ
กัน แต่ว่าของแท้คือกันแต่ว่าเครื่องมือซองเด้
ของแท้และเครื่องมือสองมันตายไว้
ตายได้ถึงน่ะ เนาะมันก็ตาย
ซื้อราคาบักแพงบ่จักรักษา
ของข่อยก็ตาย <laughs> แต่บ้านนี้ของข่อยบ่มีโทรศัพท์ใช้
ได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้ว
ถ้าแดงพากินก็เลยสิบ่กินกันแล้ว
จะโดยจะโดย จะเด้อจะเด้อจะโดยเด้อ ไม่ยังอันน่ะโอ้น้ำคือบ่มีพอดี
มันไข่
มันใครอึ้งลืม
มันไข่น้ำเบิดเดี๋ยวพาใส่โพด
เอาก็มาปรุงไม่ถูกได้ดู
เอาตัวได้ชิน
ไปปรุงไม่ถูกไม่ที่เด้ เกิดไม่เราเว้ยพ่อพ่อแม่เรา
แล้วอ่ะ อ๋อปะตู
พ่อมูดเลย
มันได้ครับ
กินข้าวกับอ่า
เอ
เขาเอิ้นออมเนาะ
แกง
แกงไก่ใส่ แกงเส้นใส่ไก่
ก็ได้เลยไปสิฮะ
อย่า อย่าอย่าหายได้เลย
พนักงานปลูกมันเฮา
ยังได้ไปได้ครึ่งแล้วบ่ดิ
อ๋อตัวตัวน้ำ
เพิ่งระบาด
โอ้อ้วนเอาโดดอ้วนชื่อเฉลี่ย
อิหยัง
เอออุ้ย
ปลูกกำลังได้ เออ
เพิ่งระบาด
เบื้องนั้นนั้นสุดแล้วยังน้อยหนึ่ง
ครึ่งบ่
ประมาณครึ่ง ใกล้ครึ่งแล้วน้อยหนึ่ง
เมาที่สิเมา แต่ว่าหัวใจไปได้แต่จะจะจะเมาหันดีกว่าดีกว่าจะกินห้องยา จะไปโรงเรียนมาน่ะ
เขาสิปลูกให้มันเบิดเลย มันว่ายังหลายเติบอยู่ อยู่โรงสีก็ยังหลายเติบอยู่ว่าตัวตัดแล้ว ไปเอาอีกจักหน่อยแล่นไปเอา เขาก็บ่เอิ้นเนาะพวกกี้โอ้ เอิ้นนี่ เอฟ ซี นี่
แล้วมันจะไปปวดใจ
เลือพี่น้องให้เขา
เด้อถ้ากลับไปต้องหาได้มื้ออื่นเด้อ
ออมไก่
ไปหมดไปหมด
ติดมาแอนแอนตองแอนน้อยหอย
โอ้ลมบ่าวอีก ผัวบ่หรือบ่าว
ไปจอกสามพันเนาะ
บิดมัดโลดไอ้พี่ไปเอง
เอาจะจอกเนาะ กินหาตัวเนาะ
มือหนักมาโลดบิด บิด
นี่ก็บิ๊กน้ำหอม
มือห้อง
บังคับได้ไหมคะ
อืม
รุนบังคับเลยขาย
โอ้ยโธ่ เกือบแล้วเนาะยังมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหละแล้วทุกคน นี่ กำลังเรียกซื้อเดียดเลยบัด โอ้ทุกคนเด้อตัดภาพมา เฮือนเลยเนาะทุกคนเนาะ มาแต่ไร่แต่สวนพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลาย ก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะก็สิได้ อำลาพาจากพี่น้องก็ได้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเมื่อยหลายไปปลูกมันเนาะทุกคนเนาะ พอดีถืกมื้อฝนตกถือว่าโชคดีไปเนาะฝนตกปุ๊บก็ปลูกมันปั๊บแล้วเนาะทุกคนอ่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คือเก่าทุกคนเด้ถ้ามัก คลิปบ่าวคำไว้เนาะก็อย่าลืมกดติดตามพี่น้องเพื่อพอเพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ลงคลิปบ่ปกติปานใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้งานยุ่งงานยุ่ง งานยุ่งกับไร่กับสวนพู้นยายเพิ่น นั่นเนาะ เฮ็ดของกินของอยากทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย